สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะอยู่ที่แปลงผักไฮโดรโปนิกนะคะ ผักในวันนี้ที่จะพาเพื่อนๆปลูกนะคะเป็นมะเขือเทศนะคะเราจะปลูกมะเขือเทศลงในกล่องโฟมนะคะให้ได้มีมะเขือเทศไว้รับประทานนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูขั้นตอนจนถึงขั้นตอนที่มาถึงตรงนี้นะคะก็คืออ่าเราได้ต้นมะเขือเทศเยอะมากเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูขั้นตอนนะคะไปดูใกล้ๆเลยนะคะเพื่อน
มะเขือเทศที่ จะพาเพื่อนๆปลูกนะคะก็จะเป็นมะเขือเทศสำหรับเราใช้ในการใช้กับส้มตำนะคะจะเป็นมะเขือเทศเปรี้ยวๆหน่อยนะคะก็ซื้อมาซองละสิบห้าบาทนะคะนี่นะคะ ทีนี้ก็ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆนะคะก็เพื่อนๆจะต้องมีนะคะเนื่องจากเราปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนาะ ครูทิมก็จะถนัดโดยการนะคะเราจะเพาะลงฟองน้ำเลยนะคะเพราะว่าการที่เราเพาะลงฟองน้ำนะคะเวลาเราจะลงถ้วยปลูกนี่ง่ายนะคะเพื่อน เม็ดมันก็จะประมาณนี้นะคะเม็ด นี่นะคะ นะคะ อันนี้คือเม็ดของเขาเราก็นะคะจะเอาเขานะคะ ลงไปในฟองน้ำอย่างนี้แหละเพื่อนนะคะ ก็เลือกลงนะคะ เลือกลงแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้เพื่อนนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เอาลงไปเลยนะคะครูทีมจะลองปลูกไม่เยอะนะคะจะปลูกสักประมาณ ยี่สิบฟองน้ำนะก็คือลงไปยี่สิบช่องก็ใส่ช่องละ สามสี่ เม็ดก็ได้นะคะเพื่อนเผื่อไว้เผื่อไว้นะคะ นี่นะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูทีมจะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนที่ครูทีมทำเสร็จแล้วนะคะมันก็ค่อนข้างทำยากนิดนึงนะคะต้องใช้ความ ละเอียดอ่อนนะคะเพราะว่า เม็ดเขาจะจะนิ่มๆนะคะเพื่อน นะคะจะนิ่มๆเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ ไม้จิ้มฟันช่วยนะคะไม้จิ้มฟันช่วยแล้วก็ค่อยเอาออกมานะคะ ก็จะติดมือออกมานะคะเพราะมือครูทีมเปียกนะคะจะเป็นเม็ดแบบนี้เพื่อนนะคะ เราก็ใส่ลงไปในฟองน้ำทุกช่องนะคะช่องละ สามสี่ เม็ดก็ได้เผื่อว่าเขาไม่เกิด ถ้าเขาเกิดแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะก็เราค่อยดึงออกก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือเอาให้ชัวร์ก่อนนะคะที่สำคัญนะคะเพื่อนฟองน้ำนะคะเพื่อนฟองน้ำตัวนี้เป็นฟองน้ำการเกษตรเน้นเพื่อนกดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะกดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะเพราะยิ่งชุ่มเท่าไหร่นะคะเมล็ดผักเราไม่แห้งก็จะเกิด เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอันนี้คือประสบการณ์ที่เรา เพาะเมล็ดในฟองน้ำไม่ว่าจะเป็นเมล็ดอะไรต่างๆที่เราปลูกนะคะก็คืออันดับแรกเลยนะคะคือฟองน้ำจะต้องกดน้ำให้ชุ่มๆนะคะส่วนในเรื่องการดูแลเดี๋ยวครูทิมปักเสร็จแล้วนะคะครูทิมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะในการที่จะดูแลเขานะคะเดี๋ยวครูทิมจะตัดไปตรงที่ครูทิมทำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะครูทับทิมก็ปักเมล็ดนะคะลงฟองน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ทดลองทำอยู่ประมาณยี่สิบฟองน้ำนะคะก็ อ่าทีนี้เราก็นะคะเอาน้ำนะคะเอาน้ำมาใส่ ในถาดเพาะนะคะแล้วก็เอาฟองน้ำลงไป แช่เลยนะคะมีเทคนิคนิดนึงนะคะก็คือว่าเพื่อนๆอย่าพยายามให้น้ำเข้าไปท่วมนะถ้าท่วมตรงนี้นะคะเมล็ดของมะเขือเทศเราเนี่ยนะคะก็จะออกจากช่องปลูกได้นะคะก็จะกระจัดกระจายนะเพื่อนนี้วิธีการรักษาก็คือถ้าถ้าหน้าฟองน้ำเขาแห้งนะคะก็ ให้เอานะคะฟอกกี้ฉีดนะคะแต่ก็พยายามอย่าให้โดนเมล็ดของมะเขือเทศเรานะคะแล้วก็มาเก็บตรงโรงเรือนตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีโรงเรือนนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เอาออกไปตากแดดสักประมาณไม่เกินเที่ยงแล้วก็เก็บในร่มนะคะแล้วก็ รอให้เขา มีใบขึ้นมาเดี๋ยวครูทิมจะมาอัปเดตนั้นเพื่อนดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศนะคะที่เราเพาะไว้นะคะ อายุเขานะคะตั้งแต่ครูทับทิมนะคะเพาะลงฟองน้ำเนี่ยนะคะคือเอาเมล็ดลงฟองน้ำนะคะเป็นเวลา วันเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวันนะคะยี่สิบเอ็ดวันเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูรากอันนี้รากเขาไม่เยอะเท่าไหร่มาดูตัวที่มันมีรากเยอะๆนะคะเพื่อนนี่นะคะ รากเขาเยอะเลยนะคะก็ จะพร้อมปลูกได้แล้วนะคะเดี๋ยวต้องวางตะแคงแบบนี้นะคะเดี๋ยวรากเขาจะหัก อันนี้ หลายต้นหน่อยนะคะบางทีเราก็แบบไม่ได้อ่า กะเกณฑ์นะคะเราก็เอาลงไปเลยนะคะเพราะเม็ดอาจจะเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูขั้นตอนของการ ลงกล่องปลูกนะคะ อ่าทีนี้เพื่อนๆมาดูอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องมีนะคะก็จะมีถ้วยปลูกนะคะแล้วก็ กล่องโฟมนะคะแล้วก็น้ำอันนี้ครูทีมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่าจะทำให้ดูเลยนะคะน้ำนะคะก็เป็นน้ำปุ๋ย เอ บี นะคะที่เหลือจากการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะแล้วครูทับทิมก็ ผสมปุ๋ย A นะคะห้าสิบ อ่ะสี่สิบ ซีซี นะคะแล้วก็ปุ๋ย B สี่สิบ ซีซี แค่นี้นะคะเพราะว่าปุ๋ยที่เราได้จากการปลูกผักก็อาจจะเจือจางบ้างเพราะฉะนั้นเราก็เราใช้น้ำเดิมนะคะแล้วเราก็มาเพิ่มปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B ลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนอ่าแล้วก็ มีตัว ตัวนี้นะคะอ่าสำคัญเลยนะคะอ่าทีนี้เพื่อนๆมาดูวิธีการนะคะอ่าวิธีการเอาลงถ้วยปลูกก็เหมือนกับนะคะการปลูกผักทั่วๆไปนะคะ อ่าถนัดวิธีการไหนก็ได้ก็คือเอาอ่าเข้าทางก้นของถ้วยปลูกหรือจะเข้าทางปากของถ้วยปลูกก็ได้นะคะเพื่อนนะคะ ผู้ทีมนี้ถนัดเอา ลงทางปากของถ้วยถ้วยปลูกนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะขาดนะคะ ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่วิธีการของเพื่อนๆถนัดแบบไหนนะคะ ก็สิ่งที่จะต้องระมัดระวังทั้งสองวิธีการก็คือว่ารากเขานะคะ อย่าให้เสียหายนะคะเนี่ยรากเขาเสียหายแล้วก็ เราก็ดึงฟองน้ำออกมานะคะ เพราะว่า ฟองน้ำตัวนี้แหละเพื่อนๆนะคะ จะช่วยนะคะในการดูดซับน้ำปุ๋ย นะคะ ให้กับต้นมะเขือเทศของเรานะคะ ครูทิมเคยเห็นเพื่อนบางคนที่เจอปัญหาก็คือว่า ฟองน้ำนี่นะคะ เท่ากับก้นของถ้วยปลูกเลยนะคะมันฟองน้ำเขาไม่เกินออกมาเขาก็ดูดซับปุ๋ยหรือดูดซับน้ำไปเลี้ยงผักเราไม่ได้ นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ หลายท่านอาจจะเจอปัญหานะคะ แล้วก็เอาลงปลูกได้เลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวครูทิมจะตัดไป ตอนที่ครูทิมปลูกเสร็จนะคะ วันนี้ครูทิมเตรียมกล่องปลูกไว้อยู่ สองกล่องนะคะ จะปลูกอยู่ประมาณ สิบสองต้น สิบสองถ้วยปลูกนะคะ ก็อาจจะ อย่างเช่นตัวนี้ก็สามต้นแล้วนะคะ เพื่อน เราก็ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนที่เขาโตถ้าเขานี่เราก็ค่อยดึงออกนะคะ ดูว่าเขาจะรอดไหมนะคะ เดี๋ยวครูทิมจะไปเด็บให้เพื่อนดูตอนที่ครูทิมปลูกเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะครูทิมก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีข้อที่จะแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าต้นมะเขือเทศเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่ถึงขั้น ยี่สิบเอ็ด วันเหมือนครูทับทิมก็ได้นะคะ เพราะว่า ผัก นะคะ เท่าที่ครูทับทิมสังเกตผักหลายๆชนิดนะคะ ยิ่งลงกล่องปลูกเร็วนะคะ เขาก็ยิ่งเจริญเติบโตเร็วนะคะ แต่ว่าด้วย ครูทับทิมนะคะ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ไม่ว่างก็เลย เลื่อนการปลูกออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด วันนะ จริงๆแล้วก็ เพื่อนๆไม่ต้องระยะเวลาไม่ต้องนานขนาดนี้ก็ได้นะคะสำหรับต้นกล้า แต่ก็ปลูกได้นะคะ เพื่อนก็ปลูกได้นะคะ อันนี้ก็อีกกล่องหนึ่งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้จะให้เพื่อนๆดู ลักษณะการอยู่ของราก คือบางทีเพื่อนบางคนนะคะ เท่าที่ เจอกันหรือคุยกันนะคะ กับเพื่อนๆที่มีปัญหาหรือบางทีในกลุ่มเราเนี่ยคือว่า คือปลูกไปแล้วลืมลืมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือรากเพื่อนๆ คือรากเนี่ยบางทีเรา ใน ช่วงที่เราเอา ถ้วยปลูกลงในช่องของกล่องปลูกเนี่ยนะคะ เราลืมดูบางทีรากเขาก็พับงอขึ้นมา รากเขา ไม่ลงถึงน้ำนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นเราก็เช็คอีกทีนึงอย่างเงี้ยนะคะ รากเขาลงหรือยังบางทีเขาก็ไปเกาะอยู่ติดบนถ้วยปลูกนี้นะคะ ก็ บางทีก็กว่าจะรู้อีกทีนะเพื่อน มาดูผักเราเหี่ยวแล้วอะไรนะคะ อ่าปกติแล้วนะคะเพื่อน ผักต่างๆนะคะ เท่าที่ครูทับทิมสังเกตจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยว่าวันวันสองวันเขาก็ตั้งตรงแล้วนะคะ จากที่เขาเป็นลักษณะแบบนี้ เรียบร้อยนะคะเพื่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวครูทิมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่าในช่วงอ่าอายุต่างๆนะคะ อ่า ค่ะเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะที่ครูทับทิมนะคะอ่าลงกล่องอ่าไปได้ ยี่สิบสามวันนะคะยี่สิบสามวันนะคะก็ เริ่มมี ดอกแล้วนะคะเพื่อนเริ่มมีดอกแล้วนะคะถ้านับตั้งแต่วันที่เราอ่าปักลงฟองน้ำนะคะ ก็ อันนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะที่มีอายุนะคะ ประมาณสี่สิบสี่วันนะคะสี่สิบวันก็คือคุณทีมนับตั้งแต่วันที่เราปักเมล็ดลงฟองน้ำคืออ่าก็คือเราปักลงไป ยี่สิบเอ็ดวันเนาะเราถึงเอามาลงกล่องนะคะตอนนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่เราลงกล่องได้ยี่สิบสามวันแล้วนะคะก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะเพื่อน นะคะเริ่มมีดอกนะคะเดี๋ยวจะให้ดู รากตอนนี้ครูทีมเติมน้ำไปแล้วนะคะครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า รากเขาก็จะเยอะเขาก็จะกินน้ำเยอะแล้วนะคะ เติมน้ำแล้วก็เอาน้ำปุ๋ยที่ครูทีมปลูกผัก นะคะสลัดไฮโดรโปนิกนะคะมาเติมนะคะก็ไม่ได้เติมปุ๋ยอะไรนะคะ เราต้องหมั่นมา ดูนะคะหมั่นมาดูน้ำนะคะเพื่อนตอนนี้หน้าที่เรานะคะอย่างเดียวเลยคือถ้าน้ำเขาเขาลดนะคะอ่าเราก็ เติมน้ำนะคะรากเยอะเลยนะคะ อ่าปัญหาที่เจอนิดหน่อยนะคะเพื่อนถ้าเพื่อนๆเจอก็แก้ปัญหาของครูทีมก็ได้นะคะก็คือว่า อ่าพอลำต้นเขาอายุสักระยะประมาณนี้นะคะ อ่า โคนเขาเนี่ยนะคะเพื่อนจะคอนแคนคอนแคนนิดนึงนะคะเราก็ ครูทีมก็ใช้วิธีการเอาอ่าฟองน้ำที่เราไม่ได้ใช้นะคะมา ปิดปิดไว้นะคะเขาก็จะแน่นๆนะคะบางทีเขาโดนลมเขาอาจจะ โยกได้นะคะผักเราก็อาจจะเสียหายได้นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือผักที่ลงกล่องได้ ยี่สิบสามวันนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะที่มีอายุนะคะตั้งแต่ครูทับทิมเพาะนะคะอ่าในฟองน้ำจนถึงกล่องโฟมนะคะลงกล่องโฟมอะไรพวกนั้นนะคะก็นับถึงวันนี้นะคะก็ ห้าสิบเอ็ดวันนะคะห้าสิบเอ็ดวันนะ คือปกติแล้วนะคะเท่าที่ครูทิมศึกษามานะคะมะเขือเทศเรานะคะจะรับประทานได้ก็ประมาณ เกือบสองเดือนเนาะ สี่สิบห้าถึงหกสิบวันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็อ่าก็ยังก็ยังมีออกดอกอยู่นะคะ แล้วก็ที่มีติดลูกแล้วนะคะ ติดลูกแล้วนะคะ อ่ามะเขือเทศครูทิมค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมนิดนึงนะคะ เจอฝนมาสองวันเต็มๆเลยนะคะ ก็ก็ได้ผูกไว้นะคะ ได้ผูกไว้นะ แต่ว่าจะให้เพื่อนๆซูมให้เพื่อนดูใกล้ว่าเขามีลูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันเต็มสองเดือนหรือหกสิบวันเนี่ยลูกเขาก็น่าจะสุกหรือแดงรับประทานได้เพื่อนๆนะคะ น้ำนะคะก็จะเติมน้ำบ่อยพอสมควรนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งเพราะรากเขายาวนะเพื่อน มาดูนะคะมะเขือเทศครูทิมที่โดนฝนนะคะสะบักสะบอมมากนะคะ แล้วก็อ่า อ่านี่นะคะ ช่อที่ดกเขาก็ดกนะคะเพื่อนแต่เขายังไม่สุกนะคะ ห้าสิบเอ็ดวันนะคะ ก็ได้เท่านี้นะคะ ก็อีกไม่กี่วันเขาก็น่าจะสุกนะแต่ว่าตอนนี้โดนฝนนะคะ ครูทิมก็ใช้เอาเชือกขึงไว้มันก็ไม่อยู่นะคะ เพราะฝนแล้วก็ลมมากเลยนะคะ พายุเข้าสองวันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนดูนะคะก็ ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะเพื่อนอ่า แต่ว่ามันได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรา อาจจะใส่ต้นพันธุ์เยอะมากเกินไปนะคะ พอพอมีรากมีต้นเขาลำต้นเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็ จะ อ่าหักหรือจะ อ่าโค่นไปตามลมได้ง่ายนะคะนี่ก็ เดี๋ยวคุณดิมก็จะปรับปรุงแก้ไขต่อไปในเรื่องของอ่าพยายามพยุงเขาให้ให้อยู่ได้นะคะ ตอนนี้เจอลมฝนมานะคะ อ่าแต่ว่าสรุปแล้วก็คือนะคะ ถือว่าสำเร็จเลยนะคะเพื่อนนะคะ เรามีมะเขือเทศไว้รับประทานแน่นอนนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ อ่าฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ